ครับสวัสดีครับสวัสดีสุภูโซนใหม่พี่น้องไปพบกับบ่าวอ้วนมาหน้าคือเก่าพี่น้องอยู่ที่ถนนเส้นกาญจนาหมายเลข9พี่น้องเอ้ยมุ่งหน้าไปทางพระราม2พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมาเบิ่งถนนหนทาง ทางเมืองไทยพี่น้องเอ้ยบ่าวอ้วนแห่งงานลาวทำงานในไทยพี่น้องเอ้ยป๊าดถนนหนทางเพิ่น ถนนหนทางเพิ่นสิดีอีกอย่างหนึ่งพี่น้องขับรถสิบ่ข้ามเลนกันพี่น้องเพิ่นสิวิ่งเลนไผเลนมันพี่น้องเอ้ย ที่พี่น้องเห็นก็คือสิเป็นสะพานลอยที่สกายวอล์กพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยขนาดสะพานลอยเพิ่นยังเฮ็ด มุงหลังคาอย่างดีพี่น้องเอ้ย อยู่บ้านอ้วนบ่ค่อยมีเด้อพี่น้องเอ้ยเบิ่งยาวๆนำกันไปเลยพี่น้องเอ้ย นี่แหละความดีของเพิ่นพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ย อ้วนก็เลยมีโอกาสได้ออกข้างนอกพี่น้องเอ้ยได้ถ่ายให้ FC เบิ่งพี่น้องก็ฝากช่องใหม่ได้เด้อบ่าวอ้วนบ้านนาพี่น้องเอ้ยภาษาไทย ปาดมุ่งหน้า รถก็ติดแน่พี่น้องมื้อนี้โอ้โห ถนนเส้นนี้สิอยู่ที่12เลนพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยถนนเพิ่น เบิ่งยาวๆนำกันไปเลยพี่น้องเอ้ย ใครเป็นช่วง5 โมงยิ่งติดนะพ่อใช่ไหม เลนนอกก็มีรถวิ่งเลนในก็มีรถวิ่งพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยมีที่ประเทศไทยประเทศเดียวพี่น้องเอ้ย โอ้โห อันนี้คือจะเป็นสะพานลอยที่สกายวอล์กคือกันพี่น้องแต่ว่าตัวนี้บ่มีหลังคาพี่น้องเอ้ย เบิ่งยาวๆลงกันไปเลยพี่น้อง บรรยากาศช่วงเย็นๆเย็นช่วงบ่าย 2:54 นาทีพี่น้องโอ้สุดยอดสุดยอดพี่น้อง รถก็มีหลายอย่างพี่น้องรถทั้งรถ10 ล้อรถเก๋งพี่น้องเอ้ย รถก็นั่งแอร์เย็นๆเย็นๆพี่น้องเอ้ย พ่อกินขี้เหล็กไหมนี่
กิน
เดี๋ยวพ่อกินเดี๋ยวผมเก็บให้เอาไหมพรุ่งนี้ เข้ามาป่ะ
เอา
เดี๋ยวผมเก็บให้ อันนี้มุ่งหน้าไปทางพุ่นพระราม2พี่น้องส่งของส่งกระดาษเต็มรถมานี่ ไปทำกัน3 คนพี่น้องเอ้ย โอ้โห รถก็ติดขักติดแหน่เลยพี่น้องเอ้ย คันเลนนอกก็คือสิบ่ติดมาไหนนี่เพิ่นเข้ามาทางเลนในพี่น้องก็ติดแหน่ได้หนึ่งพี่น้องเอ้ย บรรยากาศช่วงบ่าย 2:30พี่น้องไปนี่นะ
มันติดตั้งแต่เช้าเลย
เส้นนี้นะ
เออ เมื่อเช้ายังติดกว่านี้อีก
ถ้าพ่อวิ่งเล่นนอกก็ดีแล้วไปแล้วพ่อไม่ติดเลย
เดี๋ยวก็หาที่ออก
หาที่ออกดีกว่า ด้านในรถสิติดแน่นิดหนึ่งพี่น้องเอ้ยผม โอ้โหว้าวพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นสะพานลอยพี่น้องเอ้ย แต่ ป้ายแต่ถนนหนทางบางหม่องก็สิมีป้ายบอกทางพี่น้องก็ไปเส้นไหนเด้เส้นใดแน่พี่น้องเอ้ย เอาพี่น้องรถติดคักเลยบัดนี้ป้าโธ่อันนี้ขนาด 2:57 นาทีพี่น้องเอ้ยรถติดคักติดแน่เลยอุ้ยพี่น้องเอ้ยมุ่งหน้าไปทางพระราม2คันมุ่งหน้าไปทางบางใหญ่ก็รถสิบ่ค่อยติดปานใดพี่น้องเอ้ยโอ้โหเบิ่งยาวๆกันไปเลยพี่น้องเอ้ยนี่แหละ ถนนเมืองไทยพี่น้องเอ้ย สามารถม่วนเก็บภาพบรรยากาศให้ FC เบิ่งพี่น้องช่วงบ่าย 2:30
ถ่ายไปออกช่องไหนอ่ะ
ซ่องใหม่ทำใหม่แล้ว
ฮะ
พี่น้องมาเบิ่งกันต่อวันนี้รถก็ติดคักติดแน่เลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นได้เปิดงานได้มาได้เนาะพี่น้องนี่วันที่22พี่น้องนับมื้อเพิ่นลงมาจากบ้านบางคนก็บางท่านก็ลงมาแต่วันที่17 18พี่น้องเอ้ย บางคนก็พากัน เริ่มเดินทางลงมาจากต่างจังหวัดนํพี่น้องเอ้ยโอ้โห รถก็ติดคักเลยมื้อนี้ ช่วง 3:01 นาทีพี่น้องโอ้ย นี่แหละบรรยากาศพี่น้องเอ้ย เบิ่งภาพบรรยากาศยาวๆไปเบิ่งนำกันพี่น้องเอ้ย พ่อจะออกเลนนอกอ่ะออกไหม
ไม่
ฮะ
กูกำลัง
เอาพี่น้องไปเบิ่ง ถนนเลนนอกนำกันพี่น้องรถบ่ค่อยติดแต่เลนในสิติดพี่น้องเอ้ย โอ้โหภาพบรรยากาศพี่น้อง พากันเริ่มขยับพี่น้องขยับแน่หน่อยหนึ่ง อันนี้คือบ่าวอ้วนถ่ายครั้งแรกในชีวิตพี่น้องเอ้ยถนนเส้นกาญจนาหมายเลข 9พี่น้องเอ้ย โอ้โห
โอ้วิ่งมา
นี่เป็นสะพานลอยที่สกายวอล์กพี่น้องเอ้ย
เพิ่งจะมาถึงไอ้นี่ ประปา เขตบางแค
โอ้
ยังไม่เปิดทำการเหรอ
เปิดแล้ว ฮะพ่อแม่พี่น้องคลิปนี้สิจบขอเพียงเท่านี้เด้อพ่อแม่พี่น้องพอได้เข้ามาอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งอย่างเตือนพลาด คลิปของ บ่าวอ้วนพี่น้องก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวอ้วนมานาเด้อพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่นะพี่น้อง สวัสดีสวัสดีพี่น้องเอ้ย